เครียดเลยเพราะ ตอนนั้นไม่นึกไม่ออก
เออไม่ออก
จะถามอะไร
ก็ถามว่า เริ่มมาจากอะไรที่มาทำธุรกิจ
เออ
ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆเริ่มตอนแรกเพราะว่าชอบอยากทำมันต้องเริ่มจากที่ชอบก่อน ซึ่งตอนนั้น ตอนแรกๆทำเด็กๆตอนนั้นทำกันดั้มแล้วก็
อืมเราทำกันดั้มด้วย
ใช่ทำกันคือเด็กๆสมัยเด็กๆเลยสมัยแบบอยู่ม.4 ม.3เนี่ยทำกันดั้มมาก่อนแต่ตอนนั้นมันคือนานแล้วทีนี้มันทำงานมาประมาณสัก22 ปีแล้ว
อืม
แล้วก็ เราก็คิดว่าเราอยากทำรถ แต่ตอนแรกเนี่ยทำเป็นแบบสเกล1:24อ่ะ
ทำรถคือทำงานแล้วแล้วก็
ทำงานอยู่แต่ว่าทำเป็นงานอดิเรกครับคือเราทำเนี่ยเราไม่ได้กะว่าเราทำเป็นอาชีพคือเราทำเพราะว่าเราทำเพราะสนุกสนุกแล้วเราอยากสร้างเพจอารมณ์เหมือนแบบว่าตอนนั้นเมื่อกี่ปีแล้ว5
อ่า
ปีที่แล้วเราก็สร้างเพจขึ้นมา
อืม
เป็น Facebook กับ Instagram เราก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆบิวก็คือเราก็ทำงานแล้วเราก็ลงตอนนั้นทำเป็นเครื่องยนต์ ไอ้ รถอะไรนะ S 800 800ตัวรุ่นเก่าก็ทำไปเรื่อยแล้วก็โมนู่นโมนี่แล้วก็ลง
S 800 อ่า
1:24
24 24ซึ่งลงแรกๆมันไม่มีใครกดไลค์หรอกครับเพราะว่ามันมีเพื่อนกัน
อืม
follow อยู่ไม่กี่คนก็แบบไลค์หนึ่งไลค์สองนะซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจแล้วเออทำเพราะมันไม่มีคนแล้วก็ทำก็คือทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำ
อืม
จนแบบว่า เหมือนมันมีฝรั่งมันเอาไปแชร์คนมันก็เลยเข้ามาดูเยอะขึ้นตอนนั้นครับ แล้วไอ้1:24เนี่ย <coughs> ทำไปทำมามันไม่เสร็จสักทีทำเครื่องยนต์ทำแดชบอร์ดทำเกียร์ขยับได้ทำเบาะขยับไปขยับมาแล้วแบบโหมันไม่เสร็จก็เลยมีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำให้เปลี่ยนเป็น64ดีกว่ามั้งเสร็จเร็วกว่าเราก็เออลองเปลี่ยนพอเปลี่ยน64ปุ๊บเออมันเสร็จกว่าคันแรกมันเสร็จมันก็เลยตั้งแต่นั้นมาเนี่ยไม่ได้กลับไปทำไอ้
อืม
S800 เลยคือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณ4 ปีแล้วว่าทำมาแต่64ตลอดตั้งแต่ตัว GTO 250 GTO คันแรกที่ทำล้อลวด
อ๋อ
แล้วก็นั่นคันแรก 4แล้วก็ยาวมาจนถึงปัจจุบัน
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้นคือตอนแรกไม่ได้กะว่าจะขาย
ก็ทำโชว์
ทำโชว์ก็คือเราคือใช่คือเราก็ทำว่าเราจะสร้างเพจแต่ไว้ให้คนมาติดตามแล้วเราก็จะให้ความรู้
อินสตาแกรมเฉยๆเป็นให้ความรู้
เป็น how to ว่าเราทำล้อลวดยังไงเราทำเกียร์ให้มันขยับได้ยังไงคือเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีพวกทั้งคนไทยคนฝรั่งเนี่ยมาติดต่อขอซื้อของที่มันเสร็จแล้วซึ่งเราไม่เคยขายรถที่เราโม เพราะว่าเรากะว่าเราจะทำแล้วเราเก็บเป็นคอลเลคชันของเราเราไม่ขายรถ นะครับพอมันมีคนแบบตอนแรกเราก็ไม่ได้สนใจหรอกพอมันแบบว่า มีคนติดต่อมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เอ๊ะ หรือมันทำเป็นอาชีพได้วะคือตอนแรกไม่ได้กะว่าเป็นอาชีพนะทำสนุกสนุก
อ่า
ก็คือทำงานไปด้วยใช่
แล้วก็ ใช่เพราะตอนนั้นทำงานไปด้วยทำนิดนึงเอ๊ะหรือเป็นอาชีพได้วะเฮ้ยงั้นลองเราก็เลยลองว่าครั้งแรกคือเราไอ้ล้อลวดอะล้อลวดที่ใส่ GTO อะเราก็ทำมือทั้งหมดเราก็ลองเฮ้ยงั้นลองดิทำเป็นคลิปวิดีโอลงรูปแล้วก็ทำเป็นประมูล ก็เลยลองลงประมูลดูใน Facebook ปรากฏว่ามันมีคน เข้ามาประมูลเยอะเหมือนกันแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจบที่ประมาณสัก160เหรียญ ตอนนั้นก็ประมาณกี่พันไม่รู้ต้องลองคูณดูคือคนมาเลได้ไป
อืม
เราก็เลยเออ มันก็ ไปต่อได้นี่หว่าคือแบบไอ้ล้อนี่แต่ว่าไอ้ล้อเนี่ยไอ้สี่วงเนี่ยเราทำอยู่เดือนหนึ่งนะเพราะว่าแม่งร้อยมือคือร้อยแม่ง 104อันแม่งพังไป3อันได้อันเดียวเพราะนั้นแม่งต้องร้อยไปร้อยด้วยไอ้แม่งพังแล้วก็เราก็ต้องคือมันต้องคือเราไม่รู้ไงก็ต้องค่อยๆปรับตอนหลังรู้อ๋อโอเคต้องประมาณนี้มันถึงจะได้คือมันต้องใช้เวลาของมันก็คือแบบผิด
อ๋อ อ่า อ่าอ่า
เสียเยอะคือเดือนได้4วงอ่ะเพราะตอนนั้นก็ทำงานประจำด้วยก็ค่อยๆทำไป แล้วสรุปว่า มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าอ๋อมันขายได้นี่หว่าแล้วมันมีมูลค่าด้วย คือไอ้ล้อธรรมดาไม่คือมีคนบอกว่าเท่ากับไปซื้อล้อจริงได้เลยนะล้อก๊อปอ่ะ 5,000 6,000 แล้วเราไม่เราก็เลยลองตั้งแต่นั้นก็เลยจะลองคิดทำ product ที่มันเป็นเกี่ยวกับ accessory ของ164เนี่ยลองขายดูเพราะว่าไอ้การที่เราโมรถอ่ะ
อืม
เราไม่ได้ขายรถถูกไหมแต่ว่าในส่วนประกอบของรถเนี่ยมันก็จะมี อารมณ์เหมือนรถจริงฮะ มันจะมีอะไหล่ต่างๆใช่มันจะมีกันชนมีพวงมาลัยมีเกียร์มีนู่นมีนี่มีนั่นทุกอย่างเนี่ยเราก็เลยมองว่า
แต่ง
ถ้าเราไม่ขายรถ ซึ่งเราไม่ขายอยู่แล้วเราก็มาขายอุปกรณ์สิวะ ก็เลยเนี่ยตอนนั้นเริ่มทำเป็นแบตเตอรี่มั้งแบตเตอรี่ 64อันแรกซึ่งทำมือเขาไปทำ
อ่า
แล้วก็มันก็ขายได้
แต่เนี่ย
แบตเตอรี่ครับทำแบตเตอรี่
ขาย
รถ 64 เนี่ยขายด้วยเอาไปแต่งอู่ขายเขาไปแต่งอู่กันซึ่งตอนนั้นมันยังไม่ค่อย
อ๋อแต่งอู อ่า
อ๋อแตงโม
มีคนทำซึ่งตอนนั้น 3D มันยังไม่ค่อยนิยมอ่ะ
อืม
ซึ่งเราก็แต่เราไปให้เพื่อนคนหนึ่งช่วยปริ้น 3D แต่ว่ามันก็ต้องมาขัดมืออะไรต่อตอนสมัยนั้น
อืม
มัน ก็ขายได้แล้วก็ต่อมาเป็นไอ้ กลวยมั้งไอ้กลวยสีส้มอ่ะกับไอ้
อ่าอ่า
traffic pole ที่เป็นแท่งๆอ่ะ
อ่า
เราก็ให้เพื่อนปริ้นมาแต่ว่าตอนที่เราทำอ่ะเราก็โชว์ว่า ไอ้เส้นเนี่ยเราไม่ได้เขียนนะ เราไม่ได้แต้มพ่นด้วยเราตัด decal มาแปะแล้วมันจะตรงเป๊ะแล้วก็ค่อยๆแปะหมุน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 
มันจะโค้งรับกลวย
แล้วใช่มันจะโค้งพอดีมาแล้วมันจะ
เพราะถ้าเป็นเทปมันจะ
ใช่ทีนี้มันจะปิ้นแล้วต้องมาสะกิดเราก็เลยแบบงั้นแปะ decal แล้วกันแล้วมันจะถูมัน
อืม
จะกริปสวยอ่ะ แล้วก็ได้มาแล้วก็แบบขายแค่อย่างละ9ชุดมันก็หมด
อืม
อืม
อย่างรวดเร็วแล้วก็โอเคแปลว่ามันไปได้ก็เลยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆขยับก็ทำนู่นทำนี่แล้วตอนหลังๆมัน 3D มันเข้ามา พัฒนามากขึ้นแล้วมันมี partner มีเพื่อนก็เราก็มีไอเดียเราก็ไปให้เพื่อนช่วยทำหรือว่าเพื่อนมีไอเดียก็มาคุยกันแล้วก็มา X กันแล้วก็ขายมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยนะตอนนี้ก็คือ
อืม
สามารถขาย accessory part หรือว่า figure เนี่ยกับต่างประเทศได้เยอะพอสมควร โดยเฉพาะประเทศจีนขายได้เยอะมากต้องบอกว่า ข้อดีของบ้านเราคือ ค่าครองชีพบ้านเราถูก
อืม
พอค่าครองชีพบ้านเราถูกเนี่ยเทียบง่ายๆว่าข้าวจานละ50-60 บาทถูกไหมแต่ต่างประเทศอะสิงคโปร์มาเลข้าวมันจานละ200เพราะฉะนั้น เวลาไปขายของต่างประเทศอะมันจะขายได้ง่ายกว่า
อืม
เพราะว่าข้าวเขาจานละ 200แต่ข้าวเขาจานละ50ถ้าเราขายของ200
อะไร
บาทกับคนไทย
อืมเออ
ถ้าเกิดมีเงินจำกัดก็ต้องคิดนิดหนึ่ง
อืม
สมมติแต่ถ้าเกิดทางประเทศเนี่ย200มันข้าวจานเดียวมันซื้อง่ายกว่า
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้ขายต่างประเทศมันได้ง่ายกว่า
ได้ง่ายกว่า
เพราะฉะนั้น ของที่ผลิตในไทยอ่ะ นี่คือข้อได้เปรียบว่า พอมันผลิตแล้วมันราคาถูก เวลาเขาเรียกว่าเหมือนกับตัวแทนที่อยู่ที่จีนตอนนี้มีตัวแทนที่จีนที่ไต้หวันที่อะไรเนี่ยที่ฮ่องกงเขาเอาไปขายแล้วเขาไป mark up ราคาเขามีกำไร
อืม
เขาก็จะหายอดมาให้เราซึ่งมันก็จะเป็นข้อดีเพราะว่าของบ้านเรามันถูก
อืม ก็
อืม
คือกลายเป็นมี
เพราะมันก็เป็นแค่ ใช่
contact ก็มี
ใช่
อ่าแล้วเป็นเร็ว
มี dealer
ใช่มันก็จะง่ายกับเราใช่ครับเพราะว่าถึงเวลาเราส่งเราก็ส่งไปเป็นชุดเราไม่ได้ส่งไปทีละชิ้นเราก็ส่งไปเพราะว่ามันก็จะง่ายเพราะว่าเขาไป
ให้เราได้อีก อืม
คือมีกำไรให้เขาเขาอยู่ได้เราอยู่ได้มันก็ไปต่อได้อันนี้คือ
อืม ไปต่อ
อืม
ข้อดีของประเทศไทยนะตอนนี้ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยเป็นแหล่งเขาเรียกว่า อุปกรณ์ accessory 164ที่ได้รับความนิยมมากเพราะว่าราคาไม่แพงและคุณภาพดี
อืม
อืม
เพราะว่าเทียบกับค่าครองชีพอย่างที่บอก ที่จีนผลิตยังแพงกว่าเรานะเพราะว่าจีนก็ข้าวจานละ 200
แล้ว ต่อนอกจากเราประเทศไทยกับมีประเทศไหนที่แบบ มีคนผลิตอย่างนี้บ้าง
ก็มีคือตอนนี้จริงๆจีนก็ผลิตอยู่ก็คือเขาก็คือแต่ผลิตคือผลิตเป็นแบบ SME นะหมายความว่าใช้
ใช้เครื่องจักรมากกว่า
ไม่ใช้ 3D print เหมือนกัน ใช้ลงสีด้วยมือเหมือนกันก็มีแข่งแต่ว่าคือเราอ่ะมันจะต่างกับที่ไปเป็นโรงงานจีนผลิตเพราะโรงงานจีนผลิตอ่ะเวลามันเป็นแบบพลาสติกฉีดหรือว่าทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่อ่ะ
อืม อืม
มันจะไม่ละเอียดเท่าอันนี้
อืม
เพราะอันนี้เราคือเราเน้นความละเอียดเพราะนั้นพอลงสีด้วยปริ้นด้วย 3D print สำหรับเขาเรียกว่าจิวเวลรี่เกรดแล้วมันลงสีด้วยมือมันจะละเอียดมาก
อืม
ซึ่งมันจะคนละแบบ
คนละ
โรงงานจีนที่เป็น factory ที่มันผลิตมีเป็นหมื่นๆชิ้นเนี่ยคนละเกรดกันเพราะนั้น
คนละเกรด
มันก็จะเขาเรียกว่ามันจะละเอียดกว่าแต่มันจะขายได้ราคาแพง
อืม
ตอนนั้นราคาถูกแต่ว่ามันไม่ละเอียดซึ่งตอนนี้ทุกประเทศทำกันหมด เพียงแต่ว่าค่าครองชีพเขาแพงกว่าเรา
อืม อืม
เขาก็ต้องขายแพงคือตั้งต้นราคามาแพงแต่ของเราเนี่ยตั้งต้นราคามาถูกไง
อืม
แล้วพอรับไปแล้วเขาไป mark up ต่อได้
อืม
มันก็เลยทำให้อุตสาหกรรมมันหมุน
อืม
คือเขาซื้อแล้วเขาก็ไปซื้อซ้ำเพราะว่า
อืม
อืม
พ่อค้าตรงนั้นมีกำไร
อืม
แล้วพอซื้อไปราคามันก็ไม่ได้ต่างกับที่บ้านเขาแล้วคุณภาพมันก็ดี
อืม
มันก็เลยกลับมาซื้อซ้ำซื้อซ้ำมันก็เนี่ยก็เป็นวนลูปใช่
ก็เป็นความโชคดี
ใช่เป็นความโชคดีที่ค่าครองชีพบ้านเราถูกถูกต้องครับ
ใน ค่าครองชีพ
อืม
เอออันนี้คือข้อดีนะที่ทำให้ของในไทยเนี่ยขายได้ดีมากบอกเลย
อืม
ทุกเขาเรียกว่าที่ไม่ได้ผ่านผมเนี่ยนะที่แบบเขามารับกันตรงก็ขายเยอะมาก
อืม
สำหรับอุปกรณ์164นะครับ
โดยเฉพาะงานแบบ handmade อะไรเงี้ยขายเยอะมาก
ใช่ใช่งานที่ทำที่เป็น 3D print แล้วลงสีด้วยมือ
อืมบ้านเราจะได้เปรียบตรงนี้
ละเอียดมากใช่ละเอียดมากเพราะว่าบ้านเราขายไม่แพงครับ
อืม
อืม
ตลาดมันไปได้ผมว่าไปได้ไกลถ้าค่าครองชีพบ้านเรายังเท่านี้นะซึ่งคิดว่ามันก็คงไม่ไปไกลกว่านี้หรอก
อืม
อืมถ้าเต็มที่มันก็ขึ้นก็ขึ้นขึ้นยังไงก็ไม่มีทางเท่ากับเมืองนอกหรอก
แล้วขายต่างประเทศกับขายในเมืองไทยเปอร์เซ็นต์
ต่างกันเยอะคือตอนแรกอะขายในเมืองไทยอะเยอะตอนแรกประมาณสัก60-40ตอนแรกๆนะเพราะว่าเราก็ทำตลาดในไทย
อืม
แต่พอหลังๆเนี่ย ตลาดในเมืองนอกมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น มันก็เลยตอนนี้กลายเป็นว่า เปอร์เซ็นต์มันเหลือสักประมาณ 80-20หรือ90-10แล้วสำหรับต่างประเทศนะแต่ไทยมัน
อืม
อืม
พอชั่นมันน้อยมาก
อืม
อื
อืม
หรือว่าคนไทยทำเองได้
ม
ด้วยเขาก็เลยทำเอง
ก็เป็นคือในไทยอาจจะมีเขาเรียกว่ามี
เลยไม่ซื้ออะไรไป
choice เยอะ มีผู้ผลิตเยอะ
อ๋อ
เขาก็ไปเลือกว่าผู้ผลิตคนนี้แล้วราคาในไทยที่ขายครับมันคือราคาสำหรับคนไทย
อ๋อ
แต่เวลาพอเป็นเมืองนอกปุ๊บอะมันเป็นราคาเมืองนอกคนไทยจะไปซื้อเมืองนอกมันเขาก็ไม่ซื้อเขาก็ซื้อราคาในไทย
อ๋อ อ๋อ อืม
เขาก็จะคือมันก็จะกระจายไปครับคือจริงๆแล้วมันเหมือนกับมันมีร้านอาหารหลายร้านเขาก็จะเลือกกินว่าร้านไหนถูกปากร้านไหนถูกใจเขามากกว่าในไทย
อืม เพราะเห็นตอนนี้ก็มีหลายเจ้าที่แบบผลิตแบบนี้ขึ้นมา
ใช่ ใช่ใช่เยอะมาก
ขึ้นมาเอง
อืม
ใช่คือถูเป็นน่าจะมีไม่ต่ำกว่า20เจ้า
ทั้งอุปกรณ์ทั้ง
ซึ่งทุกเจ้าเนี่ยส่งไปต่างประเทศหมด
อืม
ซึ่งมันก็จะทำให้แบบมันเรียกว่ามันสามารถทำเป็นอาชีพได้นะ
อืม คือนอกจากอะไหล่รถก็ยังมีแบบพวก อ่าอะไรอ c เซสซอรี่
ฟิกเกอร์ไง
ใช่มี
ฉาก
ฟิกเกอร์
ฟิกเกอร์
ประกอบฉาก
เนี่ยเยอะ
ใช่
ตู้เย็นตู้โทรศัพท์
ใช่ทุกอย่างคือของทุกอย่างที่ในโลกแห่งความเป็นจริงมี
ที่เป็น ก็คือขึ้นกัน
ก็คือใน64มีหมดทุกอย่าง
อ่าฮะ
อืมโดยเลยขึ้นเอง
ขึ้นเองก็คือใช้ 3D ขึ้นคือแม้แต่ล่าสุดนี่ของน้องที่ทำเป็นขวดโค้กขวดโค้ก164ใส่ในลังอ่ะ
อืม
ยังมีขายเลยอ่ะคือแบบโอ้โหคือเอาไปแต่งปูนนึกออกไหมก็แบบ
อ่า
อืม
เมื่อก่อนนี้จะหายากมากที่แบบจะหาอะไรมาแต่งฉากก็ไม่มีเลย
อื
แต่นี้นี่
ม
<laughs> เยอะฮะโอ้ยเยอะมากแล้วก็มี
ทำกัน สนุกเล่น
หลายเจ้าแล้วก็มีหลายราคา
อืม
ราคาถ้าราคาถูกหน่อยก็ละเอียดน้อยหน่อยราคาแพงหน่อยก็ละเอียดมากหน่อยก็เลือกได้มีหลายเจ้ามีหลายแบบ
ตอนนี้มันแข่งไอเดียกันนะ
ใช่แล้วมันแข่งไอเดียกัน
ว่า ว่าจะผลิตอะไรออกมา
ว่า ว่าอะไรที่ยังไม่มีคนผลิต
ใช่อ่า
หรืออะไรที่แบบว่าสร้างขึ้นมาใหม่เลยก็มีนะอย่างเช่นผมทำตอนนั้นตอนทำกับน้องคือทำเป็น
อืมอืม
รถโกคาร์ทช้อปปิ้งโกคาร์ทคือรถอีกที่มันเป็นตะกร้า
อ่า
น้องมันก็ทำมาตอนแรกแล้วผมก็เออน่าจะทำให้มันเหมือนเป็นแบบรถซิ่งนะเพราะตะกร้าจริงๆอ่ะตะกร้ารถเข็นนะมันจะสูงใช่ไหมผมก็เลยบอกลองลดให้ขนาดความสูงอ่ะมันเตี้ยลงเหมือนรถซิ่งหน่อยแล้วก็แบ่งออกให้มันแบบล้อฐานมันกว้างหน่อย
อ่าอ่า
แต่เป็นตะกร้าอยู่
ใช่แต่เป็นตะกร้าอยู่แต่ว่าเราก็ทำให้มันเหมือนเป็นรถแข่งอะแล้วก็แบบเฮ้ยใส่เกียร์ใส่นู่นเอาเครื่องนั้นมาใส่แล้วพอมันสุดท้ายมันออกมาเออแม่งก็กลายเป็นว่าเป็นไอเดียใหม่ที่
อ่า
คือไม่ได้มีรถจริงไม่มีของจริงแต่ว่า
มันยังไม่มีในของจริงไม่มีเพราะว่าทรงนั้นมันไม่มีไงเพราะว่าทรงตะกร้านั้นมันไม่มีเพราะเราทำทีดีเราทำอะไรก็ได้เราก็แบบมันปรับเลยให้แม่งแบบ
อ๋อ
ให้แบบว่าให้แม่งเตี้ยๆบานๆให้มันฐานล้อมันกว้างมันจะได้เกาะถนนก็คือ
เออ กวนนี่
อ่า
เอาหลักของรถจริงมาใส่ทั้งหมด
อ่าอ่า
ซึ่ง มันก็ขายได้คือตอนแรกขายเป็นแค่งานเรียกว่างานพ่นสีขาวธรรมดา ตอนหลังเราก็เอ๊ะหรือว่าเราลองใส่ไอเดียเพิ่มเราก็เลยเอาลายสปูนไปใส่
อืม
แล้วมันก็ขายได้
ใส่ตรงไหนนะตะแกรง
ใส่ตรงตะแกรงเลยใส่ตรงตะแกรงเลย
โทนสีไง ใช้เป็นโทนสี
ใส่เป็นโทนสีเป็นโ
อ๋ออ๋อโทนสี
เหลืองเหลืองฟ้าแดง
ทนสีก็คือพ่นตรงตะแกรง
อ๋อ
อะไร
เป็นฟ้ากับเหลืองแล้วคนก็รู้อ๋อโทนสีนี้ประมาณนี้น่าจะเป็น
อ่า
เออ
อันนี้อาจจะแล้ว
อืม
อ่า
มันก็ขายได้เยอะด้วยแล้วกลายเป็นว่าที่จีนมันซื้อไปมันไปเลียนแบบร้อยเลยนะคือมันซื้อของเราไป
อืม
อ่าฮะ
ซึ่งมันไม่มีในโลกแล้วมันก็เอาไปก๊อปร้อย ก๊อปร้อยคือแบบก๊อปแบบเราเลยแล้ว
เขียนสีพลาสติกหรือว่า
มันเขียน 3D ใหม่
ไม่ ก็3D หมดเลย
ก็คือถ้าเกิดคนมันเขียน 3D ได้มันทำได้ก็คือมันก็เอาไปแล้วก็ไปแล้วมันก็ไปเปลี่ยนเครื่องข้างหลังไปเปลี่ยนเบาะข้างหลังเป็นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบเออ
อืม
ก็คือมันไม่มีอ่ะคือมันในโลกของความเป็นจริงไม่มีมันเอาของเราไปก๊อปแล้วขายต่อด้วยแล้วขายถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออมัน
อืม
ก็
คนไทยนี่ก็เล่นสุด
ไอเดีย
นะ
ไอเดียดี
เออครับก็คือถ้าทำอย่างนี้ได้มันก็สนุก
น่าสนุกดี
ใช่แต่ว่ามันก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
มี reference จากของจริง
อืม
บางอย่างที่แบบสมมติถ้ามันเป็นรถมันก็ต้องแบบ
ก็ต้อง
reference กับรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวอนาคตอาจจะทำลักษณะแบบนี้อีกอ่ะอารมณ์แบบว่าสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ที่มันยังไม่มีในโลกแห่งความเป็นจริงแต่ว่ามันเกิดขึ้นในของสีก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะน่าสนุกเพราะยิ่งทำแบบเนี้ยมันจะยิ่งทำให้ของมันขายได้มากขึ้น
อืม
เพราะว่ามันไม่สามารถไปโหลดหรือไปทำได้ คือไม่สามารถที่จะ ใครเขาเรียกว่าเหมือนแบบไม่มีคู่แข่งแล้วกันเพราะเราคิดขึ้นมาใหม่
อ่าอ่า ทำไหม
เราทำขึ้นมาเพราะนั้น มันก็จะทำให้แบบทุกคน มาที่เราแต่ถ้าเกิดเราทำอะไรบางอย่างเช่นสมมติทำอะไรเดียว
อืม
ชั้นวางของคนอื่นก็จะทำชั้นวางของตามมันก็จะเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับลักษณะ
อืมอืมอืมอ่า
หรือทำล้อคือล้อมันมีอยู่แล้วล้อลายนี้อีกคนนึงอ่ะทำลายนี้ คิดทำบ้างลายนี้ขายมันก็จะล้อลายนี้ลายนี้ลายนี้
อ่าอ่า
มันก็จะตามเพราะว่ามันมีให้โหลดฟรีพวกรถพวกล้ออะไรเงี้ยเราปรับนิดหน่อย
อื ม ตอนแรกที่ทำอย่าง24อ่ะ
ครับ
และที่ทำเป็น detail เยอะๆคือจริงๆชอบประดิษฐ์อะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่จริงๆชอบอยู่แล้วเพราะว่าตอนสมัยก่อนตอนทำกันดั้มอะ
อ๋อ
เราก็ทำลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะสมัยแบบ น่าจะเรียนอยู่ม.4
อืม
ม.5 มั้งนะตอนนั้นนะคือเราก็ชอบทำอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยเด็กๆอยู่แล้วแล้วพอเวลามาถึงตรงนี้เราก็เอ๊ะทำไม64มันไม่มีแบบนี้วะแต่24มันมีนะทำไม64ไม่มี
อ๋อ อ่าอ่า
เราก็เลย24มีงั้น64ก็มีบ้างเราก็เลยลองทำดู
อืม
คือมันก็คือของจริงแหละย่อจากของจีนมาเป็น64
เพราะ64มันสำเร็จอะนะมันยังไม่ได้มีคนให้ทำเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่มันยังไม่ได้มีชุดคิด
อ่าอ่าอ่า
อะเออ เราก็เลยแบบคือเราฝันนะว่าวันหนึ่งมันน่าจะมีเจ้าไหนสักเจ้าหนึ่งทำเป็นชุดคิด
ประกอบเอง
64มาเหมือนกับ24ทั้งที่ไอ้แบรนด์ใหญ่ๆมันก็มีอยู่แล้วทำไมมันไม่ย่อกันมาทำวะนึกออกปะเออซึ่งอนาคตมันอาจจะมีก็ได้ก็รอดู
อ่าอ่า อ่า เออ
<laughs> แล้วมาทำพ่นสี
อืม ได้ต่อยอดไปเรื่อยๆ
เออ ครับ
มันก็สนุกอะนะเออ
อ่า